สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มอิงภูจะมานำเสนอความรู้ในหัวข้อ ความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับการใช้ Smart Phone เทคนิคการใช้ Smart Phone การติดตั้งแอปพลิเคชัน การใช้เว็บไซต์ การใช้ Facebook และ Line ไปรับชมกันเลยนะครับ
เพิ่งซื้อมือถือเครื่องใหม่มา ใครๆ ก็อยากมีแอปพลิเคชันดีๆ ไว้ใช้ ซึ่งวันนี้คริสซี่จะมาแนะนำวิธีการโหลดและ install แอปพลิเคชันจาก Play Store ค่ะ Play Store เนี่ยเรียกว่าเป็นคลังรวบรวมแอปพลิเคชันสำหรับ Android ซึ่งมีมากกว่า 1 ล้านแอปให้เลือก งั้นอย่ารอช้า เรามาเริ่มกันที่วิธีการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจาก Play Store ค่ะ ขั้นตอนแรกให้เข้าไปที่ Play Store ก่อนเลยค่ะ ถ้าคุณมี Google Account หรือ Gmail อยู่แล้ว ให้เลือกคำสั่งที่มีอยู่ แต่ถ้ายังไม่มีก็สามารถเข้าไปสมัครใหม่ได้เลยค่ะ ขั้นตอนที่ 2 ให้ใส่อีเมล address กับ password ของคุณลงไป และรอดำเนินการต่อค่ะ ขั้นตอนที่ 3 จะเป็นบริการของทาง Google ถ้าคุณต้องการสำรองข้อมูลของคุณก็กดลงไปแบบนี้ เวลาข้อมูลหรืออะไรหายไปก็สามารถกู้คืนได้ เสร็จแล้วก็กดตรงนี้ได้เลยค่ะ เมื่อเข้ามาสู่หน้าของ Play Store ซึ่งจะมีหมวดหมู่ของแอปพลิเคชันอยู่มากมาย ไม่ว่าจะเป็นเกม อีบุ๊ก หรือภาพยนตร์ เมื่อเราเจอแอปที่ถูกใจแล้ว ให้เข้าไปในแอปนั้นเลือกคำสั่งติดตั้ง แล้วรอสักครู่ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ไงคะแอปพลิเคชันที่เราโหลดมา คริสซี่บอกแล้วว่าไม่ยากจริง ๆ ถ้าคุณชมคลิปนี้และอยากแสดงความคิดเห็น หรือมีข้อสงสัยอะไร อย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์ใน Facebook Samsung Mobile Thailand Fanpage นะคะ
ใช้ Smart Phone อย่างไรให้ดีต่อสุขภาพ การติดต่อสื่อสารทางไกลเกิดขึ้นเป็นปกติในชีวิตประจำวันของมนุษย์ จะเห็นว่าโทรศัพท์ในยุคปัจจุบันได้มีการพัฒนาให้มีการทำงานเสมือนคอมพิวเตอร์มากขึ้น ซึ่งเรียกกันทั่วไปว่า Smart Phone ทำให้เราพกพาใช้ได้ทุกที่ทุกเวลา ทั้งเล่นอินเทอร์เน็ต เช็คอีเมล สร้าง หรืออ่านโปรแกรมเอกสาร ซึ่งโทรศัพท์มือถือปกติทำไม่ได้ และยังพบว่ากลุ่มวัยรุ่นและคนทำงานที่ใช้ Smart Phone บ่อย จะอยู่ในช่วงอายุ 18-30 ปี ซึ่งเกิดในช่วงปฏิวัติเทคโนโลยี คือพ.ศ. 2525 ถึง 2543 โดยทั่วไปเราใช้คำเรียกกลุ่มคนนี้ว่า กลุ่ม Gen Y และผู้ใช้ส่วนใหญ่ใช้ Smart Phone เป็นประจำ จากการสำรวจของบริษัท Cisco System พบว่า 98% ของกลุ่ม Gen Y ทั่วโลก จะเช็ค Smart Phone ก่อนที่จะลุกจากเตียงเพื่อรับข่าวสารต่างๆ 98% จะอัปโหลด กดไลค์รูปและแชทก่อนกินอาหาร 97% อัปโหลดรูปภาพหรือข้อความอย่างน้อยวันละ1ครั้ง เมื่อมีการใช้กันเยอะขนาดนี้ทำให้คน Gen Y กลุ่มหนึ่งมีพฤติกรรมติด Smart Phone คือเช็ค Smart Phone ตลอดเวลา เพราะกลัวถูกเพื่อนลืม เรียกว่าอาการ FOMO แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่า เราหรือคนใกล้ตัวมีพฤติกรรมเข้าข่ายว่าติด Smart Phone หรือไม่ ลองสำรวจดูว่า คุณหรือคนใกล้ตัวมีพฤติกรรมแบบนี้หรือเปล่า 1. เมื่อ Smart Phone มีการแจ้งเตือน คุณจะหยุดและทิ้งทุกอย่าง แล้วหันมาสนใจ Smart Phone ทันที จนทำให้เกิดผลเสียต่างๆ เช่น ไม่สนใจการเรียน เล่นแต่โทรศัพท์ ส่งผลให้การเรียนแย่ลง หรือสนใจกับการแจ้งเตือนจาก Smart Phone จนทำให้งานไม่เสร็จ เกิดเป็นการคั่งค้างสะสม 2. ขณะรับประทานอาหารร่วมกับผู้อื่น คุณจะต้องหยิบ Smart Phone ขึ้นมาถ่ายรูปอาหาร และอัปโหลดขึ้น Facebook หรือ IG โดยไม่สนใจคนรอบข้าง เมื่อมีการพูดคุยกันก็แค่รับฟัง และก้มเล่นโทรศัพท์ต่อ โดยไม่สนใจผู้พูดเลย ส่งผลให้บรรยากาศของการรับประทานอาหารเสียไป พฤติกรรมติด Smart Phone ยังส่งผลให้เกิดความเสี่ยงต่อสุขภาพ และการเจ็บป่วย ดังนี้ 1. เกิดอาการปวดคอ บ่า ไหล่ เนื่องจากการถือและกด Smart Phone ตลอดเวลา 2. เกิดอาการปวดกล้ามเนื้อตา เห็นภาพซ้อน ตาแห้ง เนื่องจากหน้าจอของ Smart Phone มีขนาดเล็ก ต้องใช้สายตาและเพ่งมองมากขึ้น 3. เกิดอาการนิ้วล็อก เนื่องจากมีการกดพิมพ์ข้อความบ่อยๆ เพื่อแชทหรือส่งอีเมล จนเกิดอาการเกร็งของนิ้วมือ เพราะปุ่มกดของ Smart Phone มีขนาดเล็ก ทำให้กดลำบาก จากที่กล่าวมาจะสามารถทำให้ทราบว่าใครติด Smart Phone บ้าง แต่เราสามารถแก้ไขและปรับเปลี่ยนพฤติกรรม เพื่อไม่ให้ร่างกายได้รับผลเสียจากการใช้ Smart Phone มาก โดยสามารถทำได้ดังนี้ ควรสวมใส่แว่นตาในการเล่น เพื่อลดการทำงานของประสาทตา และควรปรับแสงสว่างของจอแสดงผลตามสภาพแวดล้อม เช่น แสงในสถานที่มืด ควรปรับความสว่างลดลง เพื่อไม่ให้เกิดอาการแสบตา ในสถานที่กลางแจ้ง ควรปรับความสว่างเพิ่มมากขึ้น เพื่อลดการสะท้อนของจอ ปรับเปลี่ยนท่าทางในการใช้ Smart Phone ควรถือในระดับเหนือเอว จะทำให้ก้มคอไม่มากจนเกินไป เพื่อลดอาการเกร็งของการถือ Smart Phone และยังทำให้ไม่เสียบุคลิกภาพอีกด้วย เปลี่ยนพฤติกรรมจากการกดส่งข้อความอักษร มาเป็นการส่งข้อความเสียง หรือโทรศัพท์คุยกันบ้าง ก็ทำให้เกิดความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน ขณะทำงานอยู่ ควรปิดการสื่อสาร ไม่ควรเปิดการรับส่งข้อมูลผ่านอินเทอร์เน็ต หรืออาจจะรับสายโทรศัพท์เฉพาะเรื่องงาน และเรื่องเร่งด่วนเท่านั้น ไม่ใช้ Smart Phone ติดต่อกันนานเกินครึ่งชั่วโมง ควรพักสายตาประมาณ 10-15 นาที ในขณะพักสายตานั้น ควรทำการยืดเหยียดนิ้วและแขน สลับกับการกำมือแน่นๆ ช้าๆ สัก 10 ครั้ง เพื่อผ่อนคลายกล้ามเนื้อมือ แต่สำหรับบางคนที่ชีวิตการทำงานจำต้องใช้ Smart Phone เป็นประจำ และเป็นเวลานาน อาจหลีกเลี่ยงการใช้งานได้ยาก แต่ก็ควรปรับลดการใช้งานเฉพาะที่จำเป็น และปรับพฤติกรรมการใช้งานให้ส่งผลกระทบต่อสุขภาพน้อยที่สุด รู้จักใช้ รู้จักใส่ใจตัวเอง เพื่อใช้งานได้ถูกต้อง และไม่เกิดอันตรายต่อสุขภาพ
จัดทำโดยสมาชิกกลุ่มอิงภู ประกอบด้วย อำเภอภูเขียว อำเภอบ้านแท่น อำเภอคอนสาร และอำเภอเกษตรสมบูรณ์ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จาก Samsung Mobile Thailand และคุณรัฐพัฒน์อ่อนน้อมนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ